ในเส้นทางชีวิตของเราทุกคนล้วนต้องพบเจอกับทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายบางครั้งเราก็ได้รับความรักความเข้าใจและการดูแลเอาใจใส่ จากผู้คนรอบข้างแต่ในบางคราวเราก็อาจต้องพบกับคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้หัวใจเจ็บปวดไม่ว่าจากคนแปลกหน้าหรือแม้แต่คนใกล้ชิดยามนั้นหัวใจของเรามักจะสั่นไหวความเสียใจและความโกรธอาจเข้ามาก่อกลุ่มแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่าให้ความเศร้าและความเจ็บนั้นครอบงำชีวิตเราเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุ และมีผลทุกการกระทำของผู้อื่นแม้จะทำร้ายเราก็อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระแสกรรมที่ เรากำลังชำระในชาตินี้และหากเรามองด้วยใจที่เข้าใจเราอาจพบว่าความเจ็บปวดนั้นคือประตูสู่การปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของอดีต เมื่อเราพบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าตนเองถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมความรู้สึกแรกที่มักเกิดขึ้นคือความโกรธความไม่พอใจและคำถามในใจว่าทำไมต้องเป็นเราสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการปกป้องตนเองจากความเจ็บปวดแต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า หากเราปล่อยให้ความรู้สึกเช่นนั้นครอบงำจิตใจก็จะยิ่งทุกข์และหม่นหมองมากขึ้นความโกรธจะเผาผลาญทั้งความสงบและปัญญาของเราและในที่สุดก็จะกลายเป็นต้นเหตุของการสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว เมื่อมองให้ลึกลงไปในคำสอนของพระองค์เราจะพบว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคำพูดที่บาดใจทุกการกระทำที่ทำร้ายเราล้วนมีหลักฐานมาจากเหตุปัจจัยที่เราอาจเคยสร้างไว้ในอดีตไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติปางก่อนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นว่านี่คือกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงไม่มีใครหนีพ้นผลของกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ หากเราสามารถเปลี่ยนมุมมองจากการตั้งคำถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับเราไปสู่การถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราใจเราจะเริ่มเบาลงทันทีการตระหนักว่าผู้ที่ทำร้ายเรานั้นแท้จริงแล้ว กำลังรับหน้าที่ชำระกรรมแทนเราเป็นการเปิดประตูให้เรามองเหตุการณ์อย่างไม่โกรธเกลียดพวกเขาอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังช่วยเราแต่ในมุมของกฎแห่งกรรมพวกเขากำลังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราลดภาระกรรมลง แน่นอนว่าการทำความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมให้ใครทำร้ายซ้ำๆแต่หมายถึงการไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความเกลียดชังเพราะหากเราตอบสนองด้วยการทำร้ายกลับไปเราก็เพียงแค่ผูกพันธนาการกรรมเพิ่มขึ้นอีกการวางใจให้นิ่งและยอมรับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงคลื่นหนึ่งในมหาสมุทรแห่งชีวิตจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกด้านลบ เมื่อเรารู้จักมองผู้ที่ทำร้ายเราด้วยสายตาแห่งความเข้าใจเราจะพบว่าพวกเขาก็เป็นเพียงผู้ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกรรมและความไม่รู้เช่นกันและบางครั้งสิ่งที่พวกเขาทำอาจเป็นผลมาจากความเจ็บปวดในใจที่พวกเขาไม่เคยเยียวยาการมองเห็นเช่นนี้จะทำให้เราเกิดเมตตาแทนที่จะโกรธเคืองและเมตตานี้เองที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราสร้างกรรมเพิ่ม การเผชิญกับความไม่เป็นธรรมจึงเป็นเหมือนบททดสอบจิตใจว่า เราจะเลือกปล่อยให้ความโกรธพาเราไปหรือเราจะใช้โอกาสนี้ฝึกใจให้แข็งแกร่งและสงบมากขึ้นและเมื่อเราฝึกได้บ่อยๆใจเราจะค่อยๆเต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจต่อทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญแต่ล้วนมีเหตุ และผลที่สืบเนื่องกันมาใจเราจะค่อยๆเปิดรับความจริงที่ว่ากฎแห่งกรรมทำงานอย่างเงียบงันและยุติธรรมเสมอกรรมไม่ได้เลือกว่าจะเกิดกับใครเพราะชอบหรือไม่ชอบแต่จะเกิดขึ้นตามการกระทำและเจตนาที่เคยก่อไว้เหมือนเงาที่ตามติดตัวเราไปไม่ว่าที่ใด ในบางครั้งความทุกข์ที่เราเผชิญอาจไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่เป็นผลสะท้อนจากการกระทำเมื่อวานหรือเมื่อหลายภพชาติที่ผ่านมาเราอาจเคยทำให้ใครเจ็บปวดเคยสร้างความเสียหายต่อจิตใจหรือชีวิตของผู้อื่น และในวันนี้เราได้รับผลของการกระทำนั้นกลับคืนมาเพื่อลดหนี้กรรมที่เรายังคงติดค้างอยู่การมองเห็นด้วยสายตาแห่งกรรมเช่นนี้จะช่วยให้เราไม่รู้สึกว่าตนเองเป็นเหยื่อของโชคชะตาแต่กลับมองว่า เรากำลังอยู่ในกระบวนการชำระสิ่งที่เราได้เคยสร้างไว้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าผลของกรรมไม่ใช่สิ่งที่เราจะหนีได้แต่เราสามารถเลือกวิธีเผชิญกับมันได้เราสามารถเลือกที่จะเผชิญด้วยความโกรธและความเกลียดหรือเลือกที่จะเผชิญด้วยความเข้าใจและเมตตาความแตกต่างระหว่างสองทางเลือกนี้คือความสงบในใจถ้าเราเลือกหนทางแห่งเมตตาเราจะไม่สร้างพันธกรรมใหม่และจะค่อยๆปลดปล่อยตนเองออกจากวงจรแห่งการตอบโต้ เมื่อเราเริ่มเข้าใจและยอมรับว่าผู้ที่ทำร้ายเราก็เพียงกำลังทำหน้าที่ตามเหตุปัจจัยของกรรมเราจะไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อเอาชนะเพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครชนะหรือแพ้ในเกมของกรรมมีเพียงผู้ที่เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เท่านั้นที่จะพ้นจากการผูกพันนั้นได้ การมองชีวิตด้วยสายตาแห่งกรรมยังช่วยให้เรามีความอดทนมากขึ้น ต่อความยากลำบากเราเริ่มเห็นว่า ทุกสถานการณ์ทุกบุคคลที่เข้ามาในชีวิตล้วนมีเหตุผลของการปรากฏตัวไม่ว่าพวกเขาจะนำความสุขหรือความทุกข์มาให้ทุกคนล้วนเป็นครูที่มาสอนบทเรียนบางอย่างแก่เราและบทเรียนนั้นเองที่จะทำให้เราเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการใช้ชีวิตอย่างมีสติและเมตตา ดังนั้นแทนที่จะปล่อยให้ใจหม่นหมองเพราะการกระทำของผู้อื่น เราอาจใช้โอกาสนี้พิจารณาว่าเหตุการณ์นั้นกำลังบอกอะไรกับเราและเราสามารถตอบสนองด้วยความสงบและสติได้อย่างไรการใช้ชีวิตโดยตระหนักรู้ถึงกฎแห่งกรรมเช่นนี้จะทำให้หัวใจของเราค่อยๆแข็งแกร่งอ่อนโยนและพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เข้ามาด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว เมื่อเรามองลึกลงไปในความจริงของกฎแห่งกรรมเราจะเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งผู้ที่ทำร้ายเราหรือทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจแท้จริงแล้วอาจเป็นผู้ที่กำลังช่วยเราโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวพวกเขาอาจเป็นเพียงเครื่องมือของกรรมที่เข้ามาทำหน้าที่ชำระหนี้กรรมแทนเราทำให้เราปลดปล่อยภาระที่แบกมานานออกไปทีละน้อย ในมุมมองทางธรรมเมื่อมีใครสักคนทำให้เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดหรือความเสียใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความทุกข์ชั่วคราวแต่ยังเป็นการเผชิญหน้ากับผลของกรรมเก่าเมื่อเราได้รับผลนั้นแล้วกรรมนั้นก็จะค่อยๆหมดไปเหมือนน้ำที่ไหลออกจากภาชนะจนว่างเปล่าแม้ว่าในขณะนั้นเราจะไม่รู้สึกขอบคุณแต่แท้จริงแล้วเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำให้เราเป็นอิสระจากพันธะที่ผูกเราไว้ หากเรามองผู้ที่ทำร้ายเราด้วยสายตาแห่งความเมตตาและเข้าใจว่าเขาก็กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยกรรมของเขาเองเราจะพบว่าความโกรธและความเกลียดจะค่อยๆจางหายไปความรู้สึกเหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยการยอมรับและความเข้าใจลึกซึ้งว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นไปเพื่อการเรียนรู้และการเติบโตของจิตใจเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นว่าความโกรธเป็นเพียงไฟที่เผาใจเราเองการตอบโต้หรือเก็บความเจ็บปวดไว้นานไม่ได้ทำให้เรื่องดีขึ้นแต่กลับทำให้เราสร้างเงื่อนไขของกรรมใหม่เพิ่มขึ้นอีกในทางกลับกันการขอบคุณผู้ที่ทำให้เรามีโอกาสชำระกรรมแม้จะฟังดูยากในตอนแรกแต่จะเป็นการปลดล็อกหัวใจจากการจองเวรและความขุ่นมัวอย่างแท้จริง บางครั้งการที่เราได้เจอคนที่ทำร้ายเราอาจเป็นโอกาสให้เราได้เห็นความแข็งแกร่งภายในของตัวเอง เราได้ฝึกความอดทนฝึกการให้อภัยและฝึกการมองโลกด้วยมุมมองใหม่ เราได้เรียนรู้ว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการควบคุมสิ่งรอบตัวแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้ ผู้ที่รับกรรมแทนเรานั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ได้มีส่วนช่วยให้เส้นทางชีวิตของเราก้าวเข้าใกล้ความหลุดพ้นมากขึ้นและเมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้เราจะเริ่มรู้สึกขอบคุณแม้ต่อผู้ที่เคยทำร้ายเพราะเขาคือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่หัวใจที่เป็นอิสระจากความเกลียดและการผูกเวรทั้งปวง การรู้จักขอบคุณแทนที่จะโกรธเคืองเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและการฝึกฝนใจอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพราะเราจำเป็นต้องยอมรับการกระทำที่ไม่ดีหรือปล่อยให้ใครทำร้ายเราแต่เพราะการขอบคุณเป็นการเปลี่ยนพลังงานในใจจากด้านลบให้กลายเป็นด้านบวกการขอบคุณผู้ที่ทำให้เราทุกข์ใจเป็นการประกาศต่อหัวใจของเราว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธควบคุมชีวิต ในทางทำการขอบคุณผู้ที่ทำร้ายเราคือการยอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลและความหมายแม้เหตุผลนั้นอาจจะไม่ชัดเจนในตอนนี้แต่เชื่อได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้กำลังสอนอะไรบางอย่างให้เราและกำลังช่วยให้เราได้ปลดเปลื้องกรรมเก่าการมองเหตุการณ์ด้วยใจที่ขอบคุณทำให้เรารักษาความสงบภายในได้แม้ภายนอกจะเต็มไปด้วยความท้าทาย เมื่อเราเริ่มขอบคุณแทนที่จะโกรธเราจะสังเกตเห็นว่าความหนักในใจค่อยๆเบาลงความคับแค้นหรือความอยากตอบโต้จะลดลงเพราะใจเริ่มเข้าใจว่าการตอบโต้ไม่ได้ทำให้เราชนะแต่จะทำให้เราผูกพันกับวงจรของความทุกข์มากขึ้นการขอบคุณคือการตัดวงจรนี้อย่างอ่อนโยนและมั่นคง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ที่สามารถรักษาใจให้สงบได้ในยามเผชิญกับความไม่เป็นธรรมนั้นเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือความโกรธและความหลงภายในตนเองเพราะศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนอื่นแต่คือความคิดและอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้นในใจเราเองการขอบคุณผู้ที่ทำให้เราได้ฝึกควบคุมใจจึงเป็นเหมือนการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เคยทำให้เราเจ็บปวด การขอบคุณในสถานการณ์เช่นนี้ยังเป็นการเปิดประตูให้หัวใจของเราเชื่อมโยงกับความเมตตาและการให้อภัยมากขึ้น เราเริ่มเห็นว่าทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องล้วนเคยทำผิดพลาดและบางครั้งการกระทำของพวกเขาอาจเกิดจากความไม่รู้หรือความทุกข์ที่พวกเขาเองก็ไม่สามารถจัดการได้การเข้าใจเช่นนี้ทำให้เรามีความกรุณาต่อผู้อื่นมากขึ้นและลดความคาดหวังว่าทุกคนจะต้องปฏิบัติดีกับเราเสมอ การขอบคุณแทนการโกรธเคืองจึงเป็นเสมือนการปล่อยวางหินหนักที่เราแบกไว้บนบ่าทำให้เราสามารถก้าวเดินต่อไปอย่างเบาสบายและมั่นคงในเส้นทางของตนเองและทุกครั้งที่เราสามารถทำได้ใจเราก็จะยิ่งก้าวเข้าใกล้ความสงบอย่างแท้จริงมากขึ้น เมื่อเผชิญกับการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด หรือถูกเอาเปรียบสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของใจมนุษย์คือความอยากตอบโต้เพื่อให้ผู้นั้นได้รับสิ่งที่เขาทำกับเราแต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการตอบโต้เช่นนั้นเป็นเพียงการผูกเวรซ้ำและจะกลายเป็นสายโซ่แห่งกรรม ที่ไม่มีวันสิ้นสุดการตอบสนองด้วยความโกรธเพียงทำให้ไฟแห่งความทุกข์ลุกโชนขึ้นทั้งในใจเราและใจของอีกฝ่าย ในทางทำการไม่ผูกเวรตอบโต้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือปล่อยให้ผู้อื่น ทำร้ายเราอย่างไม่ป้องกันแต่หมายถึงการเลือกใช้ปัญญาและสติเป็นเกราะป้องกันแทนอารมณ์เราสามารถปกป้องตนเองได้โดยไม่สร้างความเกลียดชังเพิ่มขึ้นสามารถตัดสินใจด้วยใจที่สงบ และไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้น เมื่อเราเลือกไม่ตอบโต้ด้วยวิธีการเดียวกันกับที่ผู้อื่น ทำกับเราเรากำลังหยุดการสืบต่อของกรรมในชั่วขณะนั้น เหมือนการปล่อยเชือกที่มัดเราไว้กับความขุ่นเคือง ให้หลุดออกการกระทำเช่นนี้ ต้องใช้ความกล้าหาญภายในอย่างมาก เพราะง่ายกว่ามากที่จะตอบโต้ตามแรงอารมณ์แต่การฝืนกระแสความโกรธนั้น คือการฝึกใจให้เข้มแข็ง และเป็นอิสระ พระพุทธองค์ตรัสว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรแต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวร คำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่า หากเรายังคงตอบโต้ด้วยความโกรธเวรก็จะเพิ่มพูนต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุดแต่หากเราเลือกที่จะหยุดความขัดแย้งก็จะค่อยๆคลี่คลายลง และทั้งเราและอีกฝ่ายก็มีโอกาสได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง การไม่ผูกเวรยังเป็นหนทางที่ช่วยรักษาพลังชีวิตของเรา เพราะความโกรธและความแค้นนั้นกินพลังงานและเวลาอย่างมาก เมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับการตอบโต้เราจะเสียโอกาสในการสร้างสิ่งดีงามในชีวิตแต่หากเราวางใจ ให้เป็นกลางเราก็จะมีพื้นที่ในใจสำหรับความเมตตาความเข้าใจ และการพัฒนาตนเอง การหยุดผูกเวรจึงเป็นเหมือนการเลือกเดินบนเส้นทางที่สะอาดและโปร่งโล่งแม้อาจต้องใช้ความอดทนและสติอย่างมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือหัวใจที่เบาสบาย และไม่ถูกพันธนาการด้วยความขัดแย้งการปล่อยวางเช่นนี้ จะทำให้เรามีอิสระทั้งทางใจและทางชีวิต และสามารถก้าวต่อไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยของความเกลียดชังไว้เบื้องหลัง เมื่อเราสามารถปล่อยวางจากความโกรธความแค้น และความรู้สึกอยากตอบโต้ได้จริงใจเราจะเริ่มรู้สึกเบาเหมือนยกภูเขาออกจากอกความอึดอัดที่เคยก่อกลุ่มค่อยๆสลายไปเหมือนหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์ส่องถึงการปล่อยวางไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือปฏิเสธความจริงแต่เป็นการยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะไม่ให้มันมีอำนาจเหนือตัวเราอีกต่อไป ในกระบวนการปล่อยวางเราอาจต้องเผชิญกับความทรงจำที่ยังทำให้ใจสถานแต่เมื่อเราใช้สติพิจารณาด้วยความเข้าใจเราจะเห็นว่าความทรงจำเหล่านั้นเป็นเพียงภาพในใจไม่ใช่ความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเมื่อเราไม่ปล่อยให้ภาพเก่าๆเหล่านี้กำหนดความรู้สึกของเราความเจ็บปวดก็จะค่อยๆจางลงและใจจะมีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่ดีงาม การปล่อยวางยังเป็นการคืนพลังให้กับตนเองเพราะเมื่อเราหยุดเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ ในใจเราก็จะมีพลังไปสร้างสิ่งที่มีค่าและเติมเต็มความสุขจากภายในการให้อภัยและการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของผู้คนรอบตัวเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ช่วยให้การปล่อยวางเกิดขึ้นอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเปรยว่าใจที่ปล่อยวางได้เปรียบเสมือนภาชนะที่สะอาดและโปร่งโล่งพร้อมจะรองรับน้ำใสแห่งปัญญาและความเมตตาได้เต็มที่ต่างจากภาชนะที่เต็มไปด้วยโคลนตมแห่งความโกรธและความคับแค้นซึ่งไม่สามารถรับสิ่งใดที่ดีงามได้เลย การมีหัวใจที่เบาจากการปล่อยวางยังทำให้เราสามารถมองโลกด้วยสายตาใหม่มองเห็นความงามของสิ่งเล็กๆรอบตัวและซาบซึ้งในปัจจุบันมากขึ้นเราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน จึงจะมีความสุขแต่สามารถมีความสุขได้แม้ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์นั้นเอง การเดินทางสู่หัวใจที่ปล่อยวางไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันต้องอาศัยการฝึกฝนทุกวันผ่านการสังเกตจิตการใช้สติและการเตือนตนเองให้กลับมาที่ปัจจุบันเสมอแต่ทุกก้าวเล็กๆที่เราทำคือการเดินไปสู่ความอิสระภายในอย่างแท้จริงและหัวใจที่เบานั้นจะเป็นรางวัลอันงดงามที่เราให้แก่ตนเอง เมื่อเราเริ่มรู้จักปล่อยวางและไม่ให้ความโกรธหรือความแค้นครอบงำเราจะเห็นคุณค่าของการปกป้องหัวใจด้วยสิ่งที่ดีงาม การปกป้องใจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกแต่เป็นการสร้างกรอบภายในที่ทำให้ใจไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุและความไม่เป็นธรรมที่อาจเกิดขึ้นรอบตัว การปกป้องใจด้วยความดีงามเริ่มต้นจากการมีสติรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเองเมื่อเกิดความโกรธหรือความไม่พอใจ เราสามารถหยุดและพิจารณาว่าอารมณ์นั้นเกิดจากอะไรและมันจะพาเราไปในทิศทางไหนหากเราปล่อยให้มันนำทางเราอาจเดินเข้าสู่การสร้างกรรมใหม่แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้สติและความเมตตาเป็นผู้นำเราก็จะเดินออกจากวงจรนั้นได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความดีงามในใจเปรียบเสมือนน้ำสะอาดที่ชำระล้างความเศร้าหมองการรักษาจิตให้เต็มไปด้วยความเมตตากรุณาและความจริงใจต่อผู้อื่นไม่เพียงช่วยให้เราไม่สร้างเวรใหม่แต่ยังเป็นการสั่งสมบุญกุศลที่คอยปกป้องเราในอนาคตความดีงามเหล่านี้เปรียบเหมือนแสงสว่างที่ช่วยให้เราเห็นทางแม้ในเวลาที่มืดมนที่สุด การปกป้องใจด้วยความดีงามยังทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน ทางอารมณ์ไม่ว่าใครจะพูดหรือทำสิ่งที่กระทบใจเราเราก็ยังสามารถตอบสนองด้วยปัญญาแทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ความสามารถเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเหมือนการรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนมันเติบโตแข็งแรง นอกจากนี้การทำความดีและรักษาความคิดให้บริสุทธิ์ยังเป็นวิธีดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตเพราะเมื่อใจเรามีความสงบ และเมตตาเราจะดึงดูดผู้คนและเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานเชิงบวกนั้นเข้ามาเองความดีงามจึงไม่ใช่เพียงเครื่องปกป้องแต่ยังเป็นสะพานพาเราไปสู่ความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน เมื่อเราปกป้องใจด้วยความดีงามได้อย่างมั่นคงเราจะไม่ถูกกระทบง่ายๆจากสิ่งภายนอกและจะสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระจากการถูกชักจูงด้วยความโกรธความเกลียด หรือความกลัวใจที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยความดีนี้เองที่จะเป็นหลักฐานให้เราสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคด้วยความสงบและความมั่นใจ ในชีวิตของทุกคนย่อมต้องพบกับความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังการสูญเสียหรือเหตุการณ์ ที่ไม่เป็นดั่งใจแต่ความทุกข์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเราเสมอไปหากเรารู้จักมองมันด้วยสายตาแห่งปัญญาความทุกข์ก็จะกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราเติบโตและเข้าใจความจริงของชีวิต การแปรเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นปัญญาเริ่มจากการยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่มีใครหลีกหนีได้แม้พระพุทธเจ้าก็ทรงประสบกับความทุกข์มาก่อนที่จะตรัสสู้การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจำนนต่อปัญหาแต่เป็นการหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วหันมาเรียนรู้จากมันแทน เมื่อใจเราไม่ต่อต้านเราก็จะเห็นโอกาสในการเติบโต ทุกข์ทำให้เราเห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆที่อาจมองข้าม ในยามปกติเช่นรอยยิ้มของคนใกล้ตัวอากาศเย็นในยามเช้าหรือการได้พักผ่อนอย่างสงบความทุกข์ยังช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเมื่อเราเคยผ่านความลำบากเราก็จะมีหัวใจที่อ่อนโยนและพร้อมยื่นมือช่วยเหลือ วิธีหนึ่งในการแปรเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นปัญญาคือการใช้สติ และการพิจารณาตามหลักธรรมเช่นพิจารณาว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปเมื่อเรามองความทุกข์ด้วยหลักไตรลักษณ์เราจะไม่จมอยู่กับมัน แต่จะเห็นว่าเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในเส้นทางชีวิตที่กำลังจะผ่านไป นอกจากนี้การตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงใจว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เป็นการเปิดประตูสู่ปัญญาหลายครั้งเราจะพบว่าความทุกข์ที่เคยคิดว่าเป็นจุดจบกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ที่ดีกว่าเดิมบางครั้งมันผลักดันให้เรากล้าทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำหรือปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ควรยึดไว้ เมื่อเราฝึกมองความทุกข์ในมุมนี้บ่อยๆ ใจเราจะเข้มแข็งและยืดหยุ่นมากขึ้นเหมือนต้นไม้ที่ยืนหยัดได้แม้จะเจอลมแรง และเมื่อต้นไม้เติบโตแข็งแรงมันก็ให้ร่มเงาและผลไม้แก่ผู้อื่น ได้ฉันใดก็ฉันนั้นใจที่เติบโตจากการเรียนรู้ความทุกข์ก็จะเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้อื่นได้เช่นกัน การให้อภัยเป็นหนึ่งในคุณธรรม ที่มีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อเรายึดติดกับความโกรธความแค้น หรือความผิดหวังในอดีต เรากำลังแบกก้อนหินหนักไว้บนบ่า โดยไม่รู้ตัวก้อนหินนั้น ไม่เพียงถ่วง ให้เราก้าวเดินช้าลงแต่ยังทำให้หัวใจเราเหนื่อยล้าและมืดมน การให้อภัยจึงเป็นเหมือนการวางก้อนหินลงเพื่อให้เราก้าวต่อไปอย่างเบาสบาย หลายครั้งความเจ็บปวดมาจากการคาดหวังที่ไม่เป็นจริง หรือคำพูดและการกระทำของผู้อื่น ที่ทำให้เรารู้สึกถูกทำร้ายแต่หากเรามองลึกลงไปจะพบว่าผู้ที่ทำร้ายเราเองก็อาจกำลังแบกความทุกข์ของเขาอยู่การเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบและทุกคนต่างมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เป็นอย่างที่เป็นจะช่วยให้ใจเราอ่อนโยนและพร้อมที่จะให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เราลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้องแต่หมายถึงการเลือก ไม่ปล่อยให้มันควบคุมความรู้สึกและชีวิตของเราอีกต่อไปการปล่อยวางคือการตัดสายโซ่ที่ผูกเรากับความเจ็บปวดนั้น เพื่อให้เราเป็นอิสระจากมัน ในทางธรรมการให้อภัยยังเป็นการสร้างบุญกุศล ให้กับตนเอง เพราะเมื่อใจเราไม่เต็มไปด้วยความโกรธ เราจะมีพื้นที่ในหัวใจสำหรับความเมตตาและความสงบความโกรธเปรียบเสมือนไฟที่เผาใจเราให้ร้อนรุ่มแต่ความเมตตาและการให้อภัยเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่ดับไฟนั้นลงทำให้ใจเย็นลงและมองโลกได้อย่างแจ่มใสขึ้น การฝึกให้อภัยเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การยอมรับคำขอโทษของใครสักคนการไม่เก็บเรื่องเล็กน้อย มาคิดซ้ำ หรือแม้แต่การให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมาหลายครั้งเรามักเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปจนลืมว่าตัวเราก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่เรียนรู้จากการลองผิดลองถูกได้ เมื่อเราให้อภัยได้บ่อยขึ้นใจเราจะเบาขึ้นเหมือนคนที่ค่อยๆวางก้อนหินลงทีละก้อนในที่สุด เราจะพบว่าชีวิตไม่ได้หนักหนาอย่างที่คิด และเมื่อเราสามารถปล่อยวางอดีต ได้เราก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆที่รออยู่ข้างหน้าอย่างสงบและมั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งรบกวน รอบตัวการมีจิตใจที่สงบ และมั่นคงเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตนเองการฝึกจิต และการเจริญสติเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง และไม่ถูกกระแสของโลก ดึงให้หลงไปตามอารมณ์ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การฝึกจิตไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิหลับตาอย่างเงียบๆแต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการกิน หรือแม้แต่การพูดคุยกับผู้อื่นการรู้เท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรรู้สึกอย่างไร และคิดอะไรอยู่คือการสร้างความตื่นรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและไม่ถูกอารมณ์พาไป เมื่อเราเจริญสติเป็นประจำจิตใจเราจะเริ่มสงบแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเหมือนบ่อน้ำที่ใสและนิ่ง ซึ่งแม้จะมีใบไม้ร่วงลงมาก็ไม่ทำให้น้ำขุ่นมัวไปตลอด เพราะเราสามารถปล่อยให้สิ่งรบกวนผ่านไปโดยไม่เก็บมาคิดซ้ำการฝึกเช่นนี้ยังช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจนมากขึ้น เข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป การมีสติยังเป็นเกราะป้องกันใจจากความทุกข์ได้อย่างดีเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากสติจะทำให้เรามีช่องว่างเล็กๆระหว่างเหตุการณ์กับการตอบสนอง ซึ่งช่องว่างนี้คือพื้นที่ที่เราสามารถเลือกการกระทำที่ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเป็นการตอบสนองอย่างมีปัญญาแทนที่จะเป็นเพียงการโต้ตอบตามอารมณ์ ในทางทำการฝึกจิตและเจริญสติยังเป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนาปัญญา เพราะเมื่อจิตสงบปัญญาก็เกิดขึ้นได้ง่ายเราจะเข้าใจสภาพธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง และไม่หลงยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด จนเกินไปทำให้ใจเป็นอิสระจากความยึดติดและความทุกข์ทั้งปวง การฝึกเช่นนี้ต้องอาศัยความเพียรและความสม่ำเสมอเริ่มจากเวลาสั้นๆ ในแต่ละวันแล้ว ค่อยๆขยายเวลาและความถี่ให้มากขึ้น เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำและดูแลอย่างต่อเนื่อง จึงจะเติบโตและออกดอกผลให้เราได้ชื่นชม และเมื่อจิตเราได้รับการฝึกเช่นนี้บ่อยครั้งเราจะพบว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหาแต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆผลิขึ้นจากภายในตัวเราเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน เมื่อเราฝึกจิตและเจริญสติจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความสงบจะค่อยๆก่อตัวเหมือนละอองน้ำค้างที่เกาะใบไม้ยามเช้าอ่อนโยนและงดงาม โดยไม่ต้องเร่งรัด มันจะอยู่เคียงข้างเราแม้ในวันที่ฟ้าหม่นหรือในวันที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เพราะเรามีที่พักพิงอยู่ภายในใจของเราเอง บางครั้งความเงียบสงบนี้จะพาเราไปพบกับความจริงที่ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครองสิ่งต่างๆ มากขึ้น แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่มีและปล่อยวางสิ่งที่เกินจำเป็นมันเป็นการใช้ชีวิตอย่างเบาสบายคล้ายสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้าโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ แต่ทว่าทำให้ทุกสิ่งรอบข้างไหวเอนอย่างอ่อนโยน เมื่อหัวใจของเราได้ลิ้มรสความสงบเช่นนี้เราจะรู้ว่า มันไม่ใช่เพียงสภาวะของจิตใจ แต่เป็นประตูเปิดไปสู่การมองโลก ด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเปี่ยม ด้วยความเมตตาความโกรธความกลัวหรือความเศร้าอาจยังเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่เราจะไม่ถูกมันครอบงำ เพราะเรารู้วิธีปล่อยให้มันไหลผ่านไปเหมือนเมฆที่เคลื่อนตัวผ่านท้องฟ้า นี่คือการเดินทางภายในที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เป็นเส้นทางที่ทำให้เราค้นพบว่าความสงบแท้จริงนั้น อยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิดอยู่ในลมหายใจอยู่ในก้าวเดินอยู่ในรอยยิ้มที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การได้ใช้ชีวิตเช่นนี้คือการได้กลับบ้านสู่หัวใจของเราเองอย่างแท้จริง นี่คือช่วงเวลาที่เราสามารถปล่อยทุกสิ่งให้เบาบางลงให้หัวใจแผ่วเบาเหมือนแสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไปหลังขอบฟ้าปล่อยให้ความเงียบโอบกอดเราไว้อย่างอุ่นใจ เบาสบายสงบเย็นและ ลึกซึ้ง เบิกบานอย่างเงียบงันในหัวใจของคุณ หากคุณมีเรื่องราว หรือความรู้สึกจากการฝึกจิต และเจริญสติลองแบ่งปันในความคิดเห็น เพื่อให้ประสบการณ์นี้ได้เป็นแรงบันดาลใจแก่กันและกันกดถูกใจวิดีโอนี้เพื่อส่งต่อพลังแห่งความสงบสมัครติดตามช่องของเรา และอย่าลืมรอติดตามวิดีโอใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางต่อในเส้นทางแห่งความสุขและความสงบนี้